อ่าเราอยู่ใน Scary Mansion Enjoy your visit นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเอ่อ เล่นแบบนี้กันนะเพราะเป็นแบบ obby นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงนะผมกลัวมันบินนะครับผม ก็ใช้ระดับ hard อยู่แล้วนะครับระหว่างเราเรานะครับผม หนึ่งนะทำไมกด shift lock ไม่ติด โอเค เฮ้ย มิสเตอร์วูล์ฟเวอรีนหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันดูฟันเขาสวยเหลือเกินนะครับผมตาแดงครับข้างหนึ่งแม่งแดงสองข้างเลยนะครับผม น่าจะเป็นโรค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 ตากุ้งยิงนะครับผมอ่ายืนถ่ายรูปสักหน่อย สองนิ้วครับผม วาย ทู เค แชะ มุมนี้มุมนี้ อ่ะแชะเรียบร้อยนะครับผมก็ ถ่ายรูปกันไปเรียบร้อยแล้วผม เอื้อ ตกลงมาเขาไม่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบให้รบกวนตอนนอนนะครับผมก็มันน่าจะมานี้สวัสดี เฮ้ยอย่าเพิ่งนะตรงนั้นไม่มีใครอยู่อ่ะ น่าจะเป็นหุ่นยนต์ แมงกลมใส่เรา รอดรอดอือกิน ใช้ได้เลยเนี่ยไปดีกว่านะผม อ๋อเป็นไรอ่ะอุ้ย ข้างเหรอ คุณครับคุณข้างเหรอครับคุณ คุณ แหมเราเป็น นักวิ่งทีมชาติไทยอยู่แล้ว คุณโอ้ยคุณเดินข้ามกล่องได้ด้วย ไม่ได้แดกครับผมอุ้ยมันจะได้แดกผมแล้วมันจะได้แดกผมแล้ว เฮ้ย ง่วงเหรอ ง่วงก็ไปนอนนะครับผมไม่ต้องมาไล่ผม นะจ๊ะ ง่วงคุณก็ไปนอนนะครับผม อ่ะ เราไปต่อ โอ้นี่มันน้ำ ตกลงไปน่าจะไม่รอดนะครับดูจากสภาพแล้วเอ้าถอยถอยชนหนามทุกคน แม่กำลังจะแบบหาจังหวะแบบชึบชึบเล็งแล้วก็กระโดดข้ามไปเฟี้ยวเนาะ เออโอ้โหตายอีกแล้ว มา ฮึบมาเราเทพ obby อยู่แล้ว นี่เทพ obby ตายไปแล้วสองรอบ สามรอบดิ มาดีๆ เฮ้ยจ่อ ตรงนี้เหมือนว่าถ้าเราเล่น easy มันจะไม่มีแสงสีฟ้านะแต่เราเล่น hard ไง เราก็ต้องระวังนะครับผม easy ไปต่อครับ อุ้ยลูกตุ้มหนาม สเต็ปหลบโอ้โหแม่งจะหลบข้ามอยู่แล้ว ใจร้อนไปหน่อยไม่แก็บ เหลือแต่หัวเลยเรา อ่ะเรารอสักหน่อยนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้ายครับผม แม่งก็ทางเดียวกัน <laughs> นะครับ เหยียบสีแดงนี่ถ้าทางจะตายนะ เหยียบบันไดมาครับผมปีนขึ้นไป ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอยู่ข้างหน้านะเฮ้ยนี่มันใบพัดนี่ easy easy เฮียนี่เร็วเร็วไปเป้าวันนี้เร็วไปเป้า โอเค ไปไงอ่ะอย่าบอกนะว่าสู่ความเวิ้งว้างอือ โอ้โอ้โหเฮียเป็นกิ้งไกลมาก กระโดดซะหน่อยเออ มีอะไรอีกไหม ได้ โอ้กับดักมึงน่ากลัวมาก ถ้าโดนนี่ตุยแน่นอน ค่อยไปครับผม อ่าเรียบร้อย โซ่ร้อน ข้างล่างมันหมุนด้วยเครื่องจักรมีหนามเต็มไปหมด กดปุ่มสีเขียวไอ้เหี้ยโซ่มันร้อนจริงด้วยว่ะทุกคน แม่เราก็นึกว่ามันเย็นไง แต่สีมันบ่งบอกถึงความร้อนอยู่นะสีแดงแป๊ดเลย โอเคไป ค่อยไปไม่ต้องรีบ easy เป็นอะไรที่ easy จริงๆเลยอ่ะ อุ้ยตรงนี้ห้ามโดนเส้นแดงสินะ ฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วผม โอ้ยไอ้เหี้ยมันไล่มา โอ้โหแม่จ๋า เดินถอยหลังดูนะมันไล่มาแล้วจ้า แล้วที่อะไรนี่ ยังไม่ได้รบกวนอะไรคุณเลยใจเย็น เราสับร้อยยี่อยู่ เข้าไปในปาก นี่คือข้างในของมันใช่ไหม เฮ้ยอะไร อะไรเออกระโดดชิวๆ เดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อนฮึบ ฮึบ อ่า มาแล้วตรงนี้ กดปุ่มการอ๋อเอากล่องมาต่อกันชัวร์ มับ แค่นี้ก็พอครับผม สองกล่องก็พอ ไปเดินต่อไป ข้างในมันเหมือนอะไรสักอย่างครับผม นี่คืออะไร อ๋อ สลิง หายโอ้ยมันมีโหดแท้ละ สมาธิเลยครับผมจังหวะนี้ วู้ เราเลือก hard ไงมันเลยมีเส้นตรงกลาง นะครับผม แล้วก็โดดลงแล้วใช่ไหม ดึง ดึง อ่าไป วิเห็นทางข้างหน้าแล้วแบบ ใจไม่ดี ไปล้นไปล้นไปล้นไปโอ้โหวันนี้สวยว่ะ จะดูแล้วเวียนหัวชิบหาย โอ้มันเป็นหนามนี่เอง ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา อุ้ย อืมเรียบร้อยพลาดไปอย่างสง่ายดายเฮ้ยพลาด รีบไปหน่อย ตายเลย โอเค อะไรวะแดงๆให้กระโดดลงไปใช่ไหมเป็นมิติ ให้สู้กับไอ้เหี้ยนี่แน่เลยผมว่า ปืนมันอยู่ไหนปืนอ่ะปืนอ่ะ ใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียว อุ้ยมันมีแต่หัววะทุกคน ตายดิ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  ง่ายเกินไปเปล่าง่ายง่ายเกินไปเปล่า โอ้โหตายง่ายเกิน ยิงแม่งเลยเนี่ยใครมันเนี่ย <laughs> ตายง่ายจัดดูปืนปืนดูปืนเราดิโอ้โหเฮียมันก็เท่ ชนะเราหรือเปล่า ยังไม่ชนะว่ะต้องไปต่อนะครับผม Forest Escape หนีจากป่าเหรอ เฮ้ยไอ เสียงอะไรอะ กินเห็ดพิษ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ถอยหลังเดิน มันมาแล้วมันมาแล้ว ทำไมมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะทุกคนปัง ไอ้เหี้ยมันใกล้ไปเป้า ใกล้ไปเป้า เฮ้ยใกล้ไปเป้าเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย เรามัวแต่เล่นไง เราต้องรีบเดินนะผม ไม่มีเวลาหันมามองมัน ไปเราต้องรีบไปด่วนๆเลย มันมาเร็วนะผม มันกลหรือว่ามันอะไรวะนะ ไกลเลยไกลไปเปล่าเฮ้ย จำ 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 อ้าวเฮียอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นมา ที่น้ำมันน้ำมันสกปรกมาก อ่ะ มันโบกมือให้เราด้วยว่ะ เฮ้ยไอ้อันนั้นมันตัวเรานี่ว่ะ ไป เดินบนน้ำ สวัสดีตัวเรา ก็น่าจะจบกันแล้วนะครับผมสำหรับเออเออโอเคครับผมน่าจะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับแมพ obby แมพนี้นะผมที่เรามาเล่นนะครับผม อ่านี่ตัวเราอยู่นี่ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็อุ้ยเราได้ที่สามเหรอ เจ็ดร้อยยี่สิบสองวินาที ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขออนุญาต ลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย